สวัสดีครับผมมงคลดูช้างเผือกนะครับ นี่คือการรายงานผลการปฏิบัติงานกศน.ตำบล ประจำไตรมาส ที่ 3 4 นะครับกศน.ตำบลเขาฉกรรจ์นะครับบริหารงานโดยนางวรรณรัตน์สุปัญญานะครับรองผู้อำนวยการกศน.จังหวัดสระแก้วรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอเขาฉกรรจ์นะครับ แล้วก็นายแสงทองทองแท้นะครับครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนนะครับดูแลตำบลเขาฉกรรจ์นะครับ ต่อมาก็คือนางสาวผานิชสร้างวัดนะครับครูศูนย์การเรียนชุมชนเทศบาลตำบลเขาฉกรรจ์นะครับแล้วก็ตัวผมเองนะครับนายมงคลหมูช้างเผือกนะครับครูกศน.ตำบลเขาฉกรรจ์นะครับในระบบ DMIS นะครับก็ ทางกศน.ตำบลเขาฉกรรจ์นะครับก็ได้ลงไว้จนครบหมดทั้ง12ข้อนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่ตั้งนะครับแล้วก็ตำแหน่งพิกัด ข้อมูลบุคลากรนะครับแล้วก็ รูปของ หัวหน้าตำบลนะครับเบอร์โทรนะครับแล้วก็ เว็บไซต์ลิงก์เว็บไซต์ลิงก์แฟนเพจนะครับ แม้แต่ คณะกรรมการนะครับคณะกรรมการกศน.ตำบลพวก ไฟฟ้าพวกอินเทอร์เน็ต Wi-Fi พวกคอมพิวเตอร์นะครับเราก็ได้ลงไว้เรียบร้อยนะครับของกศน.ตำบลเขาฉกรรจ์นะครับ ความสำเร็จในการจัดทำแผนกศน.ตำบลเขาฉกรรจ์นะครับก็ เราได้จัดทำแผนและก็ปฏิบัติตามแผน ได้บรรลุวัตถุประสงค์ ทุกรายการนะครับที่เราลงในแผนนะครับแล้วก็ลงใน DMIS นะครับเราลงใน DMIS เราก็ปฏิบัติได้ครบ ตามกระบวนการที่ลงไว้ในแผนทุกงานนะครับ จำนวนความสำเร็จในการดำเนินงาน ของการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ การศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับของกศน.ตำบลเขาฉกรรจ์นะครับก็ มีนักศึกษาที่รับผิดชอบมากกว่า 40 คนนะครับแล้วก็มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์นะครับมีการทำปฏิทินพบกลุ่ม รายภาคเรียนนะครับแล้วก็มีนักศึกษาไม่น้อยกว่า70%นะครับที่รับผิดชอบก็ได้มีการพัฒนา 20 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับนักศึกษาไม่น้อยกว่า80%นะครับก็ได้ เข้าสอบปลายภาคในครั้งนี้นะครับ นักศึกษา75%นะครับ มีการเข้าสอบ NNET และสอบ EXAM นะครับ นักศึกษา80%นะครับมี username และ password ของ etvthai.tv นะครับ ครับมีการช่วยเหลือนักศึกษาโดยการตามทางเฟซทางไลน์นะครับให้มาสอบให้มาเรียนนะครับตรงนี้นะฮะมีการ ไปช่วยเหลือนักศึกษานะครับ
ทำอีกเราเตรียมไว้แล้วนะครับทางท่านผู้ใหญ่จากโรงเรียนสัญชาตินะครับ
มีบัญชีลงเวลา
ได้เตรียมอุปกรณ์ไว้สำหรับในการจัดกิจกรรมในครั้ง
มีการประเมินคุณธรรมจริยธรรม ของนักศึกษานะครับ แล้วก็มีการบันทึกตรวจกิจกรรมปปชนะครับมีปปชให้กับนักศึกษานะครับที่มีได้ร่วมกับเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปร่วม ทำจิตอาสาหรือว่ามีการพัฒนาศูนย์เราก็มี กิจกรรมปปชให้กับนักศึกษานะครับ ก็เราได้ส่งนักศึกษานะครับได้เข้าร่วมกับ หน่วยงานอื่นๆนะครับในเขตอำเภอเขาฉกรรจ์นะครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอไม่ว่าจะเป็น สาธารณสุข นะครับไม่ว่าจะเป็นอบตนะครับที่นักศึกษาได้ส่ง เราได้ส่งนักศึกษาเข้าร่วมนะครับมีการสอนมีนำสื่อเทคโนโลยีในการสอนการเรียนการสอนนะครับก็เราได้ใช้เทคโนโลยีในการเรียนการสอนนะครับเพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ ดีขึ้นนะครับก็นักศึกษา90%นะครับก็ในภาคเรียนนะครับมีการประเมินคุณธรรมจริยธรรมนะครับ นะฮะก็รวมๆทั้งหมดแล้วมากกว่า14ข้อนะครับของเรานะครับในการ ศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ การจบการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็ตามเอกสารนี้นะครับ ร้อยละของนักศึกษาเข้าสอบภาคเรียนนะครับก็ตามเอกสารของเทอมที่ผ่านมานะครับ ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในวิชาบังคับที่มีเกรดเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไปนะครับก็ตามเอกสารนะตรงนี้นะครับ จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมายนะครับตรงนี้นะฮะการศึกษาต่อเนื่องของเราก็จะมีกิจกรรมหลักๆก็4กิจกรรมนะครับกิจกรรมแรกก็จะเป็นกิจกรรม พัฒนาอาชีพนะครับกิจกรรมพัฒนาอาชีพก็จะมีกลุ่มสนใจ กลุ่มสนใจของเราก็จะมีกลุ่มการทำหน้ากากอนามัยนะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็กลุ่ม การทำไข่เค็มนะครับตรงนี้นะฮะครับผม และก็กลุ่ม 40 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับการพัฒนาอาชีพนะครับก็เป็นการขยายพันธุ์พืชนะครับขยายพันธุ์พืชอยู่ที่หมู่สันติสุขนะครับ ต่อไปนะฮะก็จะเป็นการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตนะครับการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตนี้ก็เราก็ได้เรียนเชิญ คุณหมอนะครับรพ.สต.มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการป้องกันโรคโควิดนะครับการรักษาสุขภาพทางด้านโควิดนะครับ แล้วก็การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนนะครับ เราก็ให้ภูมิปัญญานะครับถ่ายทอดความรู้ให้กับชุมชนนะครับ ในเรื่องการทำเป นะครับจากผ้านะครับ แล้วก็การทำไม้กวาดดอกหญ้านะครับ และเรื่องการ กระบวนการเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เราก็อบรมเศรษฐกิจพอเพียงให้กับชุมชนนะครับ เพื่อให้ชุมชนได้อยู่ดีกินดีและก็มีสุขนะครับ ทั้ง 4 กิจกรรมนะครับ เราก็ได้ ยอดกลุ่มเป้าหมายเกินทั้ง 4 กิจกรรมนะครับ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรนะครับ การศึกษาต่อเนื่องนำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมายนะครับ กลุ่มเป้าหมายของเรานะครับก็ มี กลุ่มเป้าหมายของเรานะครับ ก็ได้นำความรู้ที่ได้นะครับ ไปใช้ คิดเป็นร้อยละร้อยนะครับ เพราะว่าเราได้จากการสำรวจนะครับ เราก็นักศึกษาทางกลุ่มเป้าหมายนะครับ กลุ่มเป้าหมายของเราก็ได้นำความรู้ไปพัฒนาตนเอง พัฒนาอาชีพ และก็ต่อยอดของอาชีพอะไรต่างๆนี่นะครับ ก็เป็นคิดเป็นร้อยละร้อยนะครับ จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับ ก็ กิจกรรมตามอัธยาศัยนะครับ ก็จะประกอบด้วยกิจกรรมการส่งเสริมการอ่านในกศน.ตำบลนะครับ แล้วก็บ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดเคลื่อนที่ชาวตลาด แล้วก็กิจกรรมส่งเสริมการอ่านอื่นๆนะครับ กลุ่มเป้าหมายก็กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในตำบลนะครับ เราก็กำหนดเป้าหมายไว้ที่ 60 เราก็ทำได้เกินนะครับ 240 นะครับ บ้านหนังสือชุมชนเรากำหนดไว้ 60 นะครับ ก็ได้ทำได้ 280 นะครับ ห้องสมุดเคลื่อนที่ชาวตลาดนะครับกำหนดไว้ 60 เราก็ทำได้ 62 นะครับ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านนะครับ เป็นกิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน เรากำหนดไว้ 10 คนนะครับ ก็เราทำได้ 26 คน ทั้ง 4 กิจกรรมเราก็เกินเป้าหมายทั้ง 4 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมายนะครับ กิจกรรมนะครับเราก็จะเป็นกิจกรรมหมุนเวียนสื่อ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรม อ่านเพื่อป้องกันโควิด กิจกรรมอ่านเพื่อพัฒนาอาชีพ กิจกรรมเพื่ออ่านเพื่อส่งเสริมอาชีพนะครับ เราก็มีกิจกรรมไปให้ชุมชนได้อ่าน นะครับ แล้วก็ได้มีการพัฒนาอาชีพนะครับ กิจกรรมของเราก็มากกว่า 4 กิจกรรมนะครับ ในการส่งเสริมอาชีพตามอัธยาศัย ระดับความสำเร็จในการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายนะครับของชุมชนนะครับ เราก็มีการร่วมกับกกต.นะครับ มีการส่งเสริมให้ความรู้ มีการประชุม มีการส่ง คณะกรรมการสสปชต.เข้าไปประชุมนะครับ แล้วก็มีการประชุมแบ่งงาน แล้วก็มีการสนับสนุน เกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ ทุกอย่างนะครับมีการประชุมกันเป็นระบบ DCA นะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็มีการร่วมกับเครือข่ายอย่างเป็นระบบนะครับจำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนนะครับที่ได้รับมอบหมายนะครับก็จะมี งาน ที่ได้รับมอบหมาย หลักๆนะครับก็จะมีงาน1อำเภอ1อาชีพนะครับงานการทำหน้ากากอนามัยนะครับในช่วงโควิดนะครับแล้วก็ดิจิตอลชุมชนนะครับก็ได้ส่งเสริมการค้าและก็การเรียนออนไลน์นะครับการค้าขายออนไลน์นะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็กิจกรรมอื่นๆนะครับที่ได้รับมอบหมายก็จะเป็นการร่วมจิตอาสาทุกเดือนนะครับของ ทางอำเภอเขาฉกรรจ์นะครับที่จัดขึ้นมาทางเราก็ได้เข้าไปร่วมทุกเดือนแล้วก็ร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆของ อำเภอที่จัดนะครับก็ได้ไปร่วมทุกครั้งนะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมโครงการต่างๆนะครับที่ทาง ผู้อำนวยการได้มอบหมายนะครับได้มีคำสั่งแต่งตั้งนะครับจนครบ ทุกกิจกรรมนะครับจนครบ 10 กิจกรรมขึ้นไปนะครับตรงนี้นะครับความสำเร็จในการจัดทำผลงานที่ดีหรือว่า best practice นะครับการทำผลงานที่ดีในส่วนตัวของผมครับก็จะเป็นการส่งเสริมการขายออนไลน์นะครับการส่งเสริมของ บ้านคอนสวรรค์นะครับในการค้าขายออนไลน์แล้วก็ได้ รางวัลต่างๆแล้วก็ขายของมีเพจในการขายของมี คนเข้ามาสั่งซื้อของนะครับก็เป็นความสำเร็จ ของการส่งเสริมให้ชุมชนได้มีอาชีพมีงานทำนะครับ ครับในการสรุปงาน ในไตรมาส 3-4 ของกระผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ